ก็อิจฉานะ หนูโตมากับการที่แบบทุกอย่างมันมีข้อจำกัดหมดเลย อันตรายออกไปตรงนู้นไม่ได้นะ เล่นท่าน้ำไม่ได้นะ เพราะว่ามันไม่มีอะไรกั้น รุ่นหนูไม่มีนะ อยู่มาก็เท่าอายุเลยตั้งแต่เกิดตอนนี้28 ก็คือ 28 ปีเลยจำความได้ก็คืออยู่ที่นี่แล้วอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก่อนมันเป็นชุมชนใช่ไหมคะ คือถ้าเราบอกว่าเราอยู่ในชุมชนชุมชนหนึ่งอะไรเงี้ย ถ้าเราแบบชวนเพื่อนมาอะไรเงี้ยเขาก็จะแบบ ไม่อยากมา พอมันเป็นบ้านไม้อะมันยื่นออกมาในน้ำใช่ไหมคะ ไม้กับน้ำอะไม่ถูกกันอยู่แล้วอะคือหนูอะเคยหล่นบ้านเลยอะเพราะว่าแบบเดินเดินอยู่แล้วมันพลุบลงไปเลยอะเหมือนมันทรุดอะค่ะ พอมันเปลี่ยนมาเป็นแบบนี้แน่นอนว่ามันดีขึ้นอยู่แล้ว หนูพูดไว้แล้วตั้งแต่หนูยังเรียนมหาลัยว่า มันยังเป็นแบบนี้อยู่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะวันไหนที่หนูมีเงินเดือนอะ สิ่งแรกที่หนูจะทำคือก้าวออกจากที่นี่ ไม่ใช่ว่าอยู่ที่นี่ไม่ดีดี แต่ว่าหนูอยากให้ทุกคน ออกไปอยู่ในที่ที่ดีกว่านี้ ส่วนหนึ่งก็คืออยากให้แบบเราปลอดภัยขึ้น คุณภาพชีวิตดีขึ้นด้วย หนูมองว่าการเปลี่ยนแปลงมันทำให้อะไรหลาย ๆ อย่างแบบดีขึ้นง่ายขึ้น การช่วยเหลือเข้าถึงได้ง่ายขึ้นอะไรแบบนี้ค่ะ พ่อหนูแบบอยู่ที่นี่ก็ยิ้มเยอะขึ้นกว่าแบบแต่ก่อนอะไรเงี้ยค่ะ มีความสุขขึ้นค่ะ มันไม่ต้องคิดแล้วว่าวันนี้จะกลับบ้านยังไงอะ อยากกลับบ้านไหมอะไรเงี้ย แล้วแบบน้องตัวเล็ก ๆ อย่างเงี้ย อยากบอกเลยว่าแบบเขาโชคดีมาก จิตใจเขาน่าจะแบบดี ด้วยความที่เขาแบบโตมาในสภาพแวดล้อมที่แบบมันน่าอยู่อะค่ะ หนูว่ามันดีมากเลย ซื้อคุณภาพชีวิตให้ลูกหลานตัวเอง เขา happy นะคะ เปิดประตูออกมาแล้วมันรู้สึกดี มันเห็นคนแบบออกมารดน้ำต้นไม้อะไรเงี้ย ตอนเย็นมานั่งคุยเด็กปั่นจักรยานเล่นอะไรแบบเนี้ยค่ะ มันอย่างนี้แหละที่แบบฉันต้องการมาตลอด 28 ปี ดีเนาะเพราะว่ามันจะได้เปลี่ยนจากที่มันแออัดมากๆอะค่ะ ให้มันเป็นแบบสัดส่วนมากขึ้น มันมีพื้นที่แบบมีลานนั่ง